ก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ทอมสุดยอดทุกๆท่านนะครับ ผมจะพาไปดูต้นแอปเปิลหนัง สรรพคุณเยอะครับ เนี่ยไปดูต้นกันก่อนครับ ที่หากินยากครับ นี่ครับต้นครับ เห็นว่านู่นครับต้น ก็ กำลังออกลูกเต็มเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูลูกที่ผมเก็บไว้ การกินการรับประทานยังไงครับสรรพคุณยังไง ครับ นี่ครับ นี่ครับ ลูกของเขาเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่ครับ นี่ครับ ลูกครับ พอสุกสุกแล้วมันจะเป็นแบบนี้ครับ ผลไม้ที่สุกแล้ว เป็นผลไม้เมืองนอก ถิ่นกำเนิดอยู่ <coughs> ประเทศฝรั่งเศส ประเทศลาวเป็นคนนำเข้ามาปลูกครับ แล้วก็มาเผยแพร่ทาง ตอนตอนนี้เป็นผลไม้พื้นบ้านของไทยกัมพูชาเวียดนามครับ เนี่ยเวลาจะกินครับเราก็มีดผ่านะครับ ผ่าแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ครับ ผ่าออก สรรพคุณคือเป็นยาแก้ไอกระหายแล้วก็ยาแก้ร้อนใน ส่วนเปลือกนี่ครับ เปลือกเอาไปต้ม เป็นยาชูกำลังยาบำรุงร่างกาย ลองลองเข้าไปดูใน Google ดูครับ เพราะผมก็ไม่แน่ใจว่ามัน สรรพคุณมีอะไรมั่งอีก แต่คร่าวๆที่ผมบอกครับเป็นยาแก้ไอยาชูกำลังบำรุงร่างกายครับ เวลากินครับอย่า อย่าไปกิน อย่างนี้ครับเพราะมันจะมีมียางครับยางรอบๆเนี่ย นี่ครับช้อนครับ เนี่ยตักอย่างเงี้ยครับ หวาน ฉ่ำแล้วยิ่งถ้าไป แช่ตู้เย็นครับ เย็นฉ่ำชื่นใจครับเนี่ยครับ กินอย่างเงี้ยครับเนี่ย พอตักแล้วเป็นอย่างนี้ครับ เปลือกนะครับเปลือกนะ ผมไม่รู้ว่า เขาว่าตักแห้งแล้วไปต้มหรือต้มสดๆนี้ผมก็ไม่เคยกินครับ เป็นยาแก้ไอยาบำรุง ยาชูกำลัง นี่เม็ดครับ เนี่ยเม็ด นี่ครับ อันนี้ผมก็ มาให้ดูคร่าวๆกัน ผมผมจะกินข้าวก่อนครับแล้วจะขึ้นไปทำงานแล้วครับ แล้วก็ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ